พื้นที่ที่สร้างปัญหาทางอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็ดีหรือทางไฟก็ดีก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่พม่านะครับแต่ส่วนที่มีปัญหามันคือที่อำเภอแม่ละมาดกับอำเภอแม่สอดเนี่ยอันนี้ก็เป็นแหล่งที่มี การพนันออนไลน์นะครับแล้วก็มี call center ที่อยู่ทั้งสองที่เนี่ยเราได้ดำเนินการติดตัดไฟไปแล้วตั้งห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถามท่านรัฐมนตรีครับเรื่อง ทาง สื่อเมียนมาเขาระบุว่าทางไทยเนี่ยเป็นคนจ่ายไฟให้กับ call center แล้วก็ ทางพนันออนไลน์ทางฝั่งพม่า ตรงนี้เรามีนโยบายในการตรวจสอบและดูแล
จริงๆต้องต้องเรียนนะครับว่าในพื้นที่เหล่านี้ การ พื้นที่ที่สร้าง ปัญหาทางอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็ดีหรือทางไฟเนี่ยก็ดีก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่พม่านะครับแต่ว่าเราประสานงานกัน ให้ช่วยแก้ไขเนี่ยเดิมทางทางพม่าก็จะบอกว่ามันมันเป็นพื้นที่ที่เขายากในการที่จะเข้ามา เพราะเป็นพื้นที่ที่มีกำลังคนส่วนน้อย จริงๆ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาดำเนินการบนพื้นฐานที่ เอ่อ เขาก็มีการจ่ายไฟข้ามแดนเหมือนกันอันนี้ก็เป็นวัตรปฏิบัติปกตินะครับแต่ว่าพอเกิดเรื่องเหล่านี้เราก็ได้มีการตรวจสอบนะครับ เอ่อจริงๆจุดที่เราดำเนินการทั้งหมดสี่จุดเนี่ยมีมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับแล้วก็มีชายแดนในเมืองเมวดี อีกส่วนหนึ่งเป็นที่อำเภอแม่ละมาดกับอำเภอ แม่สอดนะครับ ส่วนที่เมียวดีกับส่วนที่ตรงสะพานมิตรภาพไทย พม่าเนี่ยเมียนมากับเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีการใช้งานอยู่จริงแล้วก็มีพี่น้องประชาชนใช้งานอยู่จริง ตรงนี้หลังจากตรวจสอบแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีการปิดกั้นอะไรนะครับก็ยังปล่อยให้ดำเนินการได้ปกติ แต่ส่วนที่มีปัญหามันคือที่อำเภอแม่ละมาดกับอำเภอแม่สอดเนี่ยอันนี้ก็เป็นแหล่งที่มี การพนันออนไลน์นะครับแล้วก็มี call center ที่อยู่ ก็ มันพื้นที่ของ แม่ละมาดก็เป็นพื้นที่ของเอ่อ พี เค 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 พี เอ่อแล้วก็ส่วนของตรง แม่สอดเนี่ยก็เป็นชเวโกโกก็ทั้งสองที่เนี่ยเราได้ดำเนินการติดตัดไฟไปแล้วตั้งห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็มีการ ตรวจสอบแล้วก็ประสานงานกันอย่างเต็มที่ หลายเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือทำเถื่อนเนี่ยเราก็รื้อรื้อเสาสัญญาณหรือ หรือไอ้พวกฐานฐานเนี่ยฐานฐาน ฐานเล่นเอาฐานส่งสัญญาณนะฮะก็ก็มีการรื้อไปแล้วขณะนี้เราก็ตรวจสอบเข้มข้นโดยเราเองเราประสานกับทางกสชกสทชแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ประสานกับบริษัทที่เป็น เป็น โอเปอเรเตอร์ที่ดำเนินการนะครับ ก็ เรื่องที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของ อินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ได้คุยกับทางนี้แล้ว ก็คิดว่าจะมีการดำเนินการให้เร็วๆนี้ แต่เรื่องไฟได้ตัดแล้ว แล้วไฟเนี่ยมันเป็นการทำสัญญาปีต่อปี ก็ต้องต้อง ว่ากันเป็นส่วนๆนะครับ ขณะนี้ส่วนที่คิดว่ามีปัญหาเนี่ยเราได้จัดการไปแล้ว ก็ก็จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของของมันไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวที่มาดำเนินการ นะครับ ว่าเป็นเรื่องที่พม่าเองด้วยเราด้วยจีนด้วยหรือหลายๆประเทศต้องช่วยกัน ซึ่งจีนก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเองเขาจะดำเนินการเต็มที่ ซึ่งเราเองเราก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะดำเนินการเต็มที่ เพราะนั้นของเราเวลานี้ที่มันมีปัญหาที่ถูกกล่าวหาก็คือเราเป็นเรื่องไฟกับเรื่องการเป็นทางผ่าน ซึ่งทางผ่านขณะนี้ จริงๆเวลาเราตรวจสอบดูเนี่ย คนที่เข้าไปหรือคนงานที่เข้าไปทำงานอยู่ที่แถวชเวโกโกหรือแถวแถวแถวแม่ละมาแถวแม่สอดเนี่ย <coughs> มันไม่ได้มาที่มาจากเราที่เดียวนะครับ ของเราก็มาผ่านสุวรรณภูมิ นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มีกล้องจับตาดู ก็เป็นการที่เข้ามาโดยปกติไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ว่าก็เสนอว่าเป็นมาเป็นท่องเที่ยว เราก็จะคอยดูแล
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ